คลิปยาวจาก Readership นะครับ กลับมาอีกครั้งในรอบพันปี กลับมาคราวนี้นะครับ เรามีหนังสือติดไว้ที่ยังไม่ได้ทำ review เนี่ยอีกหลายเล่มเลย อย่ารอช้าเนื้อหาเยอะ วันนี้นะครับ เรามาทำความรู้จักกับหนังสือเล่มนี้กันดีกว่า Go Easy ศัพท์ญี่ปุ่นไม่วุ่นเลย ไม่วุ่นจริงหรือว่าเค้กมาพอกัน ชอบมากเลย มีผู้อ่านของเรานะครับ เรียกหนังสือเล่มนี้ว่าหนังสือวงดนตรี แล้วคือมาถามซื้อกับทางศูนย์หนังสือ ทุกคนก็คืออึ้งไปนิดนึงว่าเล่มไหนวะ จนกระทั่งได้สติว่า อ๋อ เล่มนี้ เพราะว่าหน้าปกเนี่ยนะครับ มันเป็นรูปของหนุ่มสาวชมรมดนตรีปีสองนะครับ เป็นมาในแนวมังงะเนาะ แบบว่าแย่งซีนทุกสรรพสิ่งในนี้ไปหมดเลย ก่อนอื่นต้องขอ recap กันสั้นๆก่อนนะครับ ว่าหนังสือวงดนตรีจริงๆแล้วเนี่ยมันเกี่ยวกับอะไรกันนะ เน้นคำศัพท์กับความหมายเป็นหลักนะครับ แต่ว่าดำเนินเรื่องผ่านบทสนทนา คำศัพท์ในตอนที่หนึ่งจะเป็นคำศัพท์ในระดับ เอ็น ห้า แต่ว่าคำศัพท์ในตอนที่สองถึงตอนที่ห้าเป็นต้นไปเนี่ยนะครับ จะเป็นคำศัพท์ระดับกลาง เอ็น สาม ขึ้นไป คร่าวๆประมาณนี้ และที่สำคัญก่อนอ่านเนื้อหา อ่านวิธีใช้ข้างหน้าก่อนเถอะได้โปรด มันจะไม่งง ไม่เชื่อก็ลองได้ แต่ว่าถ้าเมื่อไหร่ที่งงนะครับ อย่าลืมกลับมาอ่านด้านหน้าก่อน ไม่งงแน่นอน แล้ววงดนตรีเนี่ยมันมายังไงก่อน คือวงดนตรีเนี่ยมันจะเป็นตัวดำเนินเนื้อเรื่องนะครับ เป็นนักศึกษาปีสองนะครับ ห้าคน ชายสองคน หญิงสามคน มีเคนอิชิ ริวตะ ยูริเอะ ซากิ แล้วก็มินามิ นิสัยใจคอเป็นยังไง ใครเล่นอะไรในวงนะครับ ก็ไปหาอ่านกันเอาเองนะ เนื้อเรื่องทั้งเล่มนะครับ มันจะร้อยต่อกันไปเรื่อยๆนี่แหละ แต่ว่าถ้าเกิดใครที่อยากจะอ่านเฉพาะส่วนที่ตัวเองสนใจก็สามารถทำได้นะ แต่ว่าเขาก็จะแนะนำว่าให้อ่านเรียงๆกันไปนั่นแหละดีที่สุด มินิซีรีส์เรื่องนี้นะครับ ความยาวทั้งหมด ห้า ตอน ห้า episode ตอนที่หนึ่งนะครับ จะเรียกว่า อิจิโงะ Rich อิจิโงะที่ไม่ได้แปลว่าสตรอเบอรี่นะจ๊ะ แต่แปลว่าคำศัพท์หนึ่งคำ อิจิบวกกับโกะ กับคำว่า rich ในภาษาอังกฤษนี่แหละนะครับ ที่แปลว่ารวยเนี่ยแหละ พูดง่ายๆก็คือตอนนี้นะครับ เราจะได้เรียนคำศัพท์ในระดับ เอ็น ห้า ที่เรารู้ความหมายกันอยู่แล้วนั่นแหละ แต่ว่านางมีความหมายที่สองที่สามให้เรียนเพิ่มอีกไง เรียนแล้วก็จะต้องอุทานว่ารวยความหมายนั่นเอง แหมเห็นวักได้แย่มาก สังเกตได้จากในเล่มนะครับ ตอนนี้ทั้งตอนจะเป็นสีส้มหมดเลย ส่วนตอนที่สองถึงห้านะครับ ก็จะเรียกว่า Go Easy คือการนำคำศัพท์หรือว่า โกอิที่มันง่ายๆ easy easy เนี่ยนะครับ มาผสมกันกลายเป็นคำใหม่ความหมายใหม่ แล้วก็ evo ตัวเองนะครับ จากระดับ เอ็น ห้า พุ่งขึ้นไปยิ่งกว่าบั้งไฟพญานาคอีกนะครับ กลายเป็นคำศัพท์ระดับกลาง เอ็น สาม ถึง เอ็น หนึ่ง เลยนะ easy สังเกตจากในเล่มนะ จะเป็นสีฟ้าอมเขียวทั้งหมดเลย ทีนี้มาดูว่าแต่ละมื้อแต่ละ day เนี่ยเราจะได้เจอกับอะไรบ้างนะครับ คือรูปแบบเนี่ยจะเหมือนกันทั้งเล่มเลย จะไม่ได้ซับซ้อนเหมือนกับที่อธิบายให้ฟังเมื่อกี้นี้แล้วนะครับ เริ่มจากโจะโละมานะครับ เราก็จะเจอกับบทสนทนาก่อน เป็นบทสนทนาของอีน้องสี่ห้าคนนี้นี่แหละ แต่จะว่าก็ว่านะ อ่านแทบไม่ออกเลย เพราะว่ามันเป็นภาษาวัยรุ่นคุยกันนะเธอ Gen Z Gen Alpha Beta Gamma Omega อะไรก็ไม่รู้แหละ แต่ให้อีแก่บ้าน้ำลายอย่างฉันมาอ่านคำศัพท์อ่ะมันอาจจะ เอ็น ห้า ก็จริง แต่ว่าบทสนทนาก็คือที่หลักการก็คือการฟังแล้วก็นำไปใช้ เขาแนะนำว่าให้ฟัง สาม ครั้งเลย เอาให้จำได้แบบเพลง Happy Birthday เลยแหละ ครั้งแรกฟังแบบไม่ดูสคริปต์วัดกันไปเลย ฟังแล้วก็จับใจความว่าเขาคุยอะไรกัน ครั้งที่สอง ดูสคริปต์ได้ ดูความหมายก็ได้ ฟังย้ำๆ ฟังซ้ำๆ เอาให้เข้าใจ จะฟังกี่รอบก็ได้ ครั้งที่สาม ฟังแล้วก็ลองสวมบทบาทเป็นนักแสดงสมทบดู หนังหน้าไม่ได้ไม่ว่ากันแต่ว่า inner ได้ก็คือจบ ถัดจากบทสนทนานะครับ ก็จะเป็นคำอธิบายคำศัพท์ ส่วนตัวชอบตรงนี้มาก เพราะว่าอ่านแล้วมันสนุกดี หลักๆก็คือการอ่านแล้วก็นำไปใช้ ตอนที่หนึ่งที่มันเป็น Ichigo Rich เนี่ยนะครับ ก็จะเป็นคำศัพท์ง่ายๆที่เรารู้ความหมายแรกกันอยู่แล้วนั่นแหละ แต่ว่าเขาเพิ่มความหมายที่สองที่สามเข้าไป อย่างเบอร์ศูนย์ศูนย์เก้าเนี่ยนะครับ คิรุเดคิรุเนี่ยรู้ความหมายอยู่แล้วปะแต่ชีมีลูกเล่นไง ชีมีความหมายที่สองที่สามให้ด้วย ตอนที่สองถึงห้า go easy หน้าตาของคำศัพท์มันจะเริ่มเปลี่ยนไปนะครับ เป็นการเอาคำง่ายๆมาผสมกันกลายเป็นคำใหม่แล้วก็ความหมายใหม่ อย่างเบอร์เก้าสิบเก้าเนี่ยนะครับ คิกาอารุกับอีคินินารุเหมือนง่ายไหม แต่ไม่อ่านเล่มนี้จบนะ เป็นโรคหวาดระแวงแน่นอน เพราะว่าเราจะไม่เชื่อในสิ่งที่ตาเห็นง่ายๆอีกต่อไป ถ้าจะคำอธิบายคำศัพท์นะครับ ก็จะเป็น notes notes นะ ไม่ใช่ notice นะแม่ notes เนี่ยนะครับ จะอธิบายในส่วนของเนื้อหา แล้วก็ส่วนที่มันเข้าใจยากๆในบทสนทนา คือร้อยทั้งร้อยนะ ตอนที่อ่านหรือว่าตอนที่ฟังบทสนทนาเนี่ยนะ มันต้องเอะ เอะแบบว่า อะไรวะ นี่แหละหน้าที่ของ notes นะครับ ก็คือจะช่วยขยายความให้ ด้านล่างสุดนะครับ ถัดจาก notes ก็จะเป็นลองพูดกันเถอะ ก็ตรงตัว เป็นการลองเอาคำศัพท์ที่ได้เรียนไปในหน้านั้นๆนะครับ มาใช้งานจริงๆดู คือใส่ลงไปในวงเล็บในส่วนของอนาตะก่อนนะครับ แต่ว่าไม่ได้ใส่ลงไปซื่อๆเด้อ ถ้ามันจะต้องเปลี่ยนก็เปลี่ยนก่อน ถ้ามันจะต้องผันก็ผันให้เรียบร้อยก่อนด้วยนะ แล้วลองสวมบทบาทเป็นนักแสดงสมทบดูนะครับ inner ได้ไหม ใช้ถูกไหม อะไรแบบนี้ ส่วนของเนื้อหามีเท่านี้ สี่ ส่วนหลักๆในหนึ่งหน้านะ แต่ยังไม่จบ ช่วงท้ายเล่มนะครับ ก็จะมี go ahead หรือเรียกง่ายๆก็คือแบบฝึกหัดนั่นแหละ บอกเลยว่าจึ้ง บอกเลยว่า ท้าทายสุดๆ มี เจ็ด รูปแบบ เจ็ด สไตล์นะครับ รูปแบบละ แปด ข้อ ข้อ แปด ชีมีลูกเล่นอีกแล้ว เรียกว่าแบบฝึกหัดท้าประไลเอ้ยไม่ใช่ ท้าประลอง ข้อ เจ็ด คือคำศัพท์จากในเล่ม ข้อ แปด เป็นคำศัพท์จากนอกเล่ม หน้าแห้งแน่นอน ไม่มีใครช่วยใครได้แล้วนาทีนี้ ยังไม่พอ ถ้ายังอยากหน้าแห้งเพิ่มนะครับ ชีมีให้ดาวน์โหลดไปทำเพิ่มด้วยนะ ส่วนท้ายเล่มที่เหลือก็ทั่วๆไปนะครับ มีอะไร มีเฉลย มีดัชนี มีคำแปลบทสนทนาอะไรเงี้ย อ่านเพลิน อ่านได้อ่านดี อ่านด้วยตัวเองได้แน่นอน เสียงประกอบก็มีนะครับ ฟังฟรีได้เลยที่ ที พี เอ ดิจิฮับ ดอท คอม ส่วนสื่ออื่นๆก็มีเหมือนกัน ลองดูได้ในเล่มกันเอาเองนะ มาสรุปกันดีกว่านะครับ ส่วนตัวคิดว่าเล่มนี้ถ้าเกิดคนที่เรียนระดับกลางขึ้นไปอยู่แล้วเนี่ย น่าจะแฮปปี้มาก เพราะว่าฟังออกอยู่แล้ว อ่านออกอยู่แล้ว มันก็อินได้ไม่ยาก แล้วคำอธิบายคำศัพท์ก็คือดีจริงๆ เชื่อว่าไม่มีครูคนไหนเขาสอนหรอก แต่ว่าเล่มเนี้ยใส่ไม่ยั้งเลย ภาษาที่ใช้ก็จะเป็นภาษาพูดแบบพูดจ๋าๆเลยนะ ถือได้ว่าเป็นหนังสือที่สีสันแปลกใหม่มากๆเล่มหนึ่งของสำนักพิมพ์เลยนะครับ แค่หน้าปกก็กินขาดแล้วไหมอ่ะ เอาละใครที่อยากได้เล่มนี้นะครับ ก็สามารถหาซื้อได้แล้วนะครับ วันนี้ตามร้านหนังสือทั่วไปนะ หรือว่าถ้ามาหาซื้อกับทางสำนักพิมพ์ก็ได้นะครับ ทุกช่องทางที่คุณจะจินตนาการออกเลย แล้วก็ฝากติดตามโซเชียลมีเดียต่างๆของทางสำนักพิมพ์ด้วยแล้วกันนะครับ เข้าไปกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดแสดงความคิดเห็นกันด้วยนะครับ และ readership ใน chapter นี้นะครับ กับ Go Easy ศัพท์ญี่ปุ่นไม่วุ่นเลยก็ต้องลากันไปก่อนแล้วนะครับ แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ใน chapter ถัดไป รับรองว่าจะไม่ต้องถึงพันปีแน่นอนนะครับ เดี๋ยวมาเจอกันใหม่ใน chapter ถัดไป จะเป็นอะไรก็อย่าลืมติดตามกันด้วยแล้วกันนะครับ ผมสำหรับ chapter นี้ลาไปก่อนแล้ว สวัสดีครับ บ๊ายบาย